ก็หวัดดีนะครับ พบกันอีกใน Minecraft พี อี ศูนย์จุดสิบสองจุดสอง นะครับ จริงๆโหลด ศูนย์จุดสิบสามจุดศูนย์ มา มันเข้าเซิร์ฟไม่ได้นะครับ เข้าได้แต่ว่ามันจะอะไรค้างค้างๆก็เลยมาโหลดใหม่ครับ วงวงวงหายไปหมดแล้ว ไม่เป็นไรครับ นี่ผมก็ใช้ชื่อใหม่ครับ เออ นี่ครับ จำไว้ครับ H F A W M S D J X B นะครับ โคตรยาว ตอนนี้มีผู้เล่น หนึ่งเก้าพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด คนใน network นะครับ เดี๋ยว ดับเบิลยู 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 ดอท ไฮพิกเซล ดอท เน็ต ครับ ก็พบกันในเซิร์ฟเวอร์ Hypixel นะครับ ต่อจาก Build Battle นะ ก็ผมไม่เก่งในการต่อสู้เท่าไหร่ครับ เนี่ย Build Battle นะครับ เราผ่านมาแล้วแต่ว่าเกมนี้ใครไม่รู้จักไม่ได้แล้ว เกม แล้วก็เราผมจะมาเล่น Simon Says ครับ มาเล่นกันเลย โอเคครับ ก็รอเขาจอยกันครับ จอยกันตามภาษาชาวบ้าน โอเคครับ เกมจะเริ่มแล้ว เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ครับ ก็คือเราจะต้องทำตามที่มันบอกครับ อ่ะ สมมติมันให้กระโดดออกนี่นี่ครับ ก็กระโดดลงไป ไม่สมมุติเลยละ มันให้กระโดดนะครับ เราก็ต้องกระโดดลงมาครับ ผู้ที่ไม่กระโดดนะครับ ก็จะถือว่าแพ้ไปในเกมครับ ใครที่สะสมคะแนนได้เยอะที่สุดนะจะชนะนะ ใช้ระบบ Enderman ไม่ค่อยถนัด Enderman เอาเฮ้ย พิมพ์แล้ว โอ้ ถูกละ คีย์บอร์ด เฮ้ย สอง หนึ่ง ติ้งดิง เอาโหลดครับ จบเลย แพ้เกมเดียว อุ๊ย หนึ่ง สอง สาม ต่อบล็อกสามบล็อกครับ เอ็น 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 เครับ ชนะเกมนี้ไปละ หนึ่ง เอา เอา S O S ครับ S O ห้ามขยับหน้าด้วยเหรอวะ อะไรวะ อุ๊ย อุ๊ย สี เออ เอาเฮ้ย ออกเฉย โอเคครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่มันออกครับ โอเคครับ เข้าใหม่ครับ เข้าใหม่ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร เฮ้ย ครับก็รอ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 ไปก่อนนะครับ ตัดคลิปก่อน เอาครับ อีกสิบห้าวินาทีครับสิบเอ็ด คือก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมที่ผมออกเกมนะ ก็คือตอนมันต้องใช้นั่นไง อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้ว มันต้องใช้ third person อุ้ย ดับ ที เอ็น ที อ่ะ เชฟชนะครับ ไม่ใช่ดอกแบบกดค้างเดี๋ยวดอกอืม อืม ถือไอ้นี่สิครับ รออะไร ครับ อืม ชนะแน่นอน ลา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 เลย ลาลาของง่าย ครับ อยู่นี่นิ่งไหมครับ อี เอ้ย เอ้ย เนาะเป็นไง Kill on the Flower ชนะ สองหนึ่ง ไงห้าข้างบน หนึ่งสองสามสี่ เกินมาวะ โอเค โกบูท เฮ้ยอ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ เฮ้ย ทุกกระจก ทุกกระจก ครับไม่เหลือกระจกครับอ่าครับ ต้องไหว โอ้โหแม่งแทบเป็นไปไม่ได้เลยเว้ย หนึ่งก็จะโอ้โหสวยแล้วไง เออ พิงสตันโอ้ยแพ้ครับ ไม่เป็นไรครับ สวยอันนี้ ครับ ก็จบเกมครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ครับผมกด play again หน่อย กับ hobby เอา เฮ้ยไม่มี hobby ให้กลับ เออมันแค่ห้านาทีเอง มันก็มารีวิวอันอื่นบ้าง วันนี้มันออกไม่ได้อ่ะ โอเค ก็ออกมาตรง เอ้า หลุดรับหลุดหลุดหลุด เชียบมา ซึ่งผมว่าแซมมอนเซนี่ก็รีวิวไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นช่วงรีวิวนะ เรายังไม่ได้รีวิวสกายวอลไม่ได้รีวิวสกายวอลนี่ไม่จำเป็นต้องรีวิวเนาะ เพราะว่ามันนั่นอะไร ของมันอยู่แล้ว ครับมา มาเล่นโบรกันโบรคืออะไรครับโบรคือฆ่าครับเป็นการฆ่านะใครได้แต้มเยอะที่สุดจะเป็นคนผู้ชนะนะครับผม หนึ่ง ใครฆ่าได้เยอะมากที่สุดครับได้ผลก็จะได้พอยครับ เดี๋ยวถ้าใครติดลบเยอะที่สุดก็จะแพ้ไปนะครับเดี๋ยวง่ายๆคะแนนน้อยเลยครับ ก็จะแพ้ไป ยังไม่ได้ ตอนนี้ผมกำลังประกวดอยู่ ประกวดคืออะไรประกวดก็ แบบ ขึ้นเร็วมาก งะ งะ เป็นไง ไม่ เฮ้ย เอา เอ็น ยับ งอเข้าได้ทุยใครๆก็เข้าได้วะ เอาตกอีก ตรงตรงช่วงนี้ก็ต้องรอ ห้ามตายครับถ้าตายมันจะไอ้นั่นครับ สิบเก้าแปดผมบอกแล้วผมไม่เก่งเรื่องต่อสู้นะครับ ลงเลย ผมเก่งเรื่องวิ่งหนีมากกว่าซะอีก เฮ้ยเฮ้ยเราก็ต้องได้เวลาตกคน อุ้ยโอ้ ไม่ได้เราไม่ยอมแพ้ อ่าคนเยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ อีอีอี อุ้ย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 จะตายเพราะอีนี่แหละ โอ้ B H O V B มาค่าย B H O V B ครับมาบวกสามแล้วครับตอนนี้เฮ้ยอุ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 ้ย อุ้ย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 ตายกันเต็มหมดแล้วเว้ย ครับตอนนี้ครับก็ได้แต่วิ่งหนีเดียวแล้วก็โตต่อไป เอาไม่โดนมา ไอเนี่ย เป็นการแข่งขันที่มันมาก จริง เอ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง โอ้ โหเท่ากันเท่ากัน อุ้ยอุ้ยบ้าบ้าบ้า อุ้ยอุ้ยอุ้ยแหละ นะครับผมบอกแล้วผมไม่เก่งในการต่อสู้ผมเก่งในการวิ่งแล้วครับพี่น้องอ๋อเห็นไหมบิลลี่ เซน อุ้ยอุ้ยอุ้ยอีกชีวิตเดียวตายแน่นอนครับออกมาจากสถานที่เอือก มันตบเราจากด้านหลัง เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ โห ตายสองครั้งรวด โอ้ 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 Please don't kill me. โอ้ยตีตบไม่โดนสักทีหนึ่งเว้ย อะไรวะ โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอประสานงานนี้ตอนนี้ ครับ หก เจ็ดแปดเก้าเราต้องฆ่าอีกสามคนนะครับถึงจะได้คะแนนเท่ากันอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ ใช่สี่คนแล้วล่ะ โคตรยากเลย โอ้ย หาเรื่องแล้วครับหาเรื่องแล้ว อุ้ยไม่อย่าฆ่าผม ผมทำอะไรผิด อ้า โอ้ย แพ้แน่นอนครับ โช ครับก็ กลับเดี๋ยว ครับก็ทั้งเกมมันมีแค่นี้แหละ ส่วน coming soon upcoming เกมอะไรวะขอให้เป็นบล็อกฮันแล้วกัน โอเคผมอ่ะ เฮ้ยเล่นบาร์อีกทีดีมันดีว่ะ ไม่เข็ดไม่เข็ดเอา เชียบ ไม่เข็ด อันนี้หน้าวัน เฮ้ยแกทำอะไรอ่ะ ครับ ก็ใกล้แล้ว ป้องเป็งโอ้โลกอดคนแรก โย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 อิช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 โอ้ยไอ้นี่หนี อีกาอีกาตู้อุ้ยโอ้ยลืมตามเลย ยังไม่ทันฆ่าใครก็ลบหนึ่งแหละโอ้ฉันอยากจะบ้า อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยฟ้าผ่ามันทำให้เราโดน damage ด้วย โอเคครับ สร้าง เฮ้ย หยอ สิบเอ็ด โอ้สิบเอ็ดเยอะแล้วก็มิ่งชิวะชิบะบู บูกูบู บูดูบูดู ดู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  ชิโสิบเอ็ดเยอะแล้วก็บิ้งชิวะวะกระบูกระบู แล้วก็บีชิเป็นเยอะโอ้สวยแล้วจะตายแล้ว โยโยโย โยโยโย ทำไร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 อุ้ยทำไรอื่นเลย ได้เลย ครับผมบอกแล้วผมไม่เก่งเรื่องการต่อสู้ครับ ในนี้นะไม่ใช่ในคอม เพราะในคอมผมโคตรเก่ง is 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 เฮ้ย อืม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  เราแค่นั่งอยู่เฉยๆมันก็มาตบเราแล้ว อืม นั่งโดนไปครับ เดี๋ยวมันก็มาตบเรา ไม่ต้องเป็นห่วง มันก็ตบกันไปครับตบกันไปตบกันมาอุ้ยนั่นไงว่าแล้ว เราค่ะ แล้วก็ทำได้เพียงแค่นั่งมองครับ ครับ ครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์และ subscribe กันด้วยนะครับ คลิปต่อไปจะเป็น Lifeboat Survival Game นะครับผม ซึ่งเราจะมาเล่น Hunger Game กันนะครับ Survival Game นั่นแหละ โอเคครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ บ๊ายบาย รักทุกคน โอ้โห มีแค่สิบคน